นี้พามา หาหน่อไม้นะครับ แล้วก็คัดพันธุ์ ต้นพันธุ์ไม้ไผ่นะครับ คัดแยกออกไผ่หวาน ไผ่ <coughs> ไผ่เลี้ยงหวานนะครับ สามฤดูนะครับ นะครับ มาดูวิธีนะครับ เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ ดูภาพแบกกลับแทบไม่ไหวนะครับ เออมันเยอะจัด ไม่ไหว ต้องกลับไปพักก่อน นะครับ แถวเดียวนะครับ ไผ่เลี้ยง หวานสามฤดูนะครับ หวานหวานเลยครับ นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีหาแล้วก็วิธีคัดหน่อไม้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หน่อกำลังกินครับหน่ออย่างนี้ เอาได้นะครับ นี่ กำลังหวานเลยนะครับ ข้าวจานหนึ่งกำลังดี นะครับสามหน่อ นี่เอาได้นะครับอย่างนี้ สวยๆนะครับ เหลือต้นขนาดนี้กำลังดีนะครับ รอมันแตกอีกนะครับ นี่ครับนี่ก็ได้แล้วนะครับ มือหักเอาเลย นะครับ ครับ มีเยอะมีเยอะนะครับ ลำต้นแม่พันธุ์สวยๆนะครับ ไอ้หน่อยนะครับ นี่ครับ อันนี้ที่ทำคลิปไว้เป็นกรณีศึกษาด้วยนะครับเป็นการเรียนรู้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์อีกรอบนะครับเพราะว่าให้รุ่นหลังและรุ่นใหม่ได้ศึกษา นะครับ กลัวมันสาบสูญไปนะครับไผ่ชนิดนี้ นะครับมันทำเงินได้นะครับ